สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง May Kanomwan อีกครั้งนะคะ นี่วันนี้เปิดมานะคะ เราอยู่ที่ประเทศไต้หวันนั่นเองนะคะ แต่สำหรับ อี พี แรกนี้เนี่ยอยากจะพาทุกคนมาเตรียมตัวกันก่อนนะคะ กับการที่เราจะเดินทางไปท่องเที่ยวคนเดียวเนี่ยเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เพื่อที่จะไปเจอสิ่งสนุกๆมากมายหลังจากนี้นะคะ แน่นอนนะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องมีนั่นก็คือพาสปอร์ตนั่นเองนะคะ เราก็สามารถทำได้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ส่วนอันนี้นะคะคือ arrival card นะคะที่เราจะต้องกรอก ส่วนใหญ่ก็จะสามารถทำได้ทั้งแบบเป็น paper เป็น hard copy แบบนี้นะคะ หรือว่าจะกรอกออนไลน์ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ กรอกไปเลยค่ะ sightseeing เรามาเที่ยวค่ะ
นี่นะคะจะเป็นซุ้ม บูธมาเรียกบูธดีกว่า ไต้หวัน The Lucky Land อ่าเดี๋ยวเราจะไปลองลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีโชคกับเขาหรือเปล่า
สำหรับการลงทะเบียนเพื่อที่จะลุ้นโชคนะคะ ให้ทุกคนไปที่เว็บไซต์นี้เลยค่ะ ห้าพัน ดอท ไต้หวัน ดอท เน็ต ดอท ที ดับเบิลยู หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จริงๆก่อนหน้านี้เป็นภาษาจีนนะคะ แล้วเราก็กดให้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปตรงนี้เลยค่ะ register now แล้วก็ register for the lucky draw นะคะ อ่า มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ ทุกคนก็กรอกข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษของเราลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเราไปถึงวันที่เท่าไหร่ ด้วยไฟลท์ไหน แล้วก็ออกจากไต้หวันด้วยไฟลท์อะไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็น คิว อาร์ code เพื่อที่จะเข้าไปที่บูธของเขา แล้วก็ไปสแกนเพื่อชิงโชคนะคะ โดยที่จะมีเงื่อนไขในการร่วมลุ้นโชคอยู่นิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือว่าจะต้องอยู่ท่องเที่ยวในไต้หวันเนี่ยนานตั้งแต่ สามถึงเก้าสิบ วัน แล้วก็จะต้องเดินทางท่องเที่ยวเองนะคะ ไม่ใช่กลุ่มทัวร์ โดยจะหมดเขตการลุ้นโชคเนี่ยนู่นเลยค่ะ สามสิบ มิถุนาสองห้าหกแปด นะคะ คราวนี้ส่วนที่เราจะได้นะคะ มันก็จะมีให้อยู่ สอง แบบ จะเป็นไม่บัตรแทนเงินสดหรือว่าพวก Easy Card นะคะ หรือไม่ก็จะเป็นคูปองที่เราใช้กับทางโรงแรมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมลงทะเบียนนะคะ ก่อนที่จะไปไต้หวันค่ะ
มาลองดูกัน Start เนาะ อันนี้ไม่ได้ไง อ๋อ ไงได้แล้ว อ้าว ไม่ได้
หลังจากผิดหวังนะคะ จากการลุ้นโชค Easy Card ห้าพัน เหรียญ หาทางไปโรงแรมดีกว่าค่ะ โรงแรมที่พักเนี่ยชื่อว่า Tomorrow Hotel นะคะ อยู่ที่สถานี Ximending เราก็สามารถนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงแบบ Express แบบนี้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญไปได้เลยค่ะ
ถ้าออกจากประตูซีเหมิน Station Exit หก นะคะ พอออกมาปุ๊บ นู่นเห็นวัตสันข้างหน้านู้นไหม
活动即将
อ่า ให้เดินไปทางนู้นนะคะ แล้วก็โรงแรมอ่ะก็จะอยู่หลังตรงนั้น วันนี้เหมือนจะมีงาน อีเวนต์อะไรบางอย่าง
造型，在下面可以看到呢，抢先曝光的这个造型，相信
เป็นตัวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรสักอย่างเนี่ย คือ feel แม่มดน้อยโดเรมีอ่ะ แต่มันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
而在今天
รุ่นนี้เขาดูอะไรกันแล้วอ่ะเนี่ย
活动呢，其实我们直接就要跟大家来介绍一下我们众所瞩目的年度代言人，让我们热烈的掌声来欢迎最甜美的代言人登场。
มันคือ กลุ่มนี้อ่ะ เนี่ย เริ่มบ่ายสองถึงบ่ายสาม คืออะไรเหรอ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าพอออกประตูมาใช่ไหมคะ ก็เห็น เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยเดินเลาะมาฝั่งนี้ได้เลย Tomorrow Hotel is waiting for you there เดินมาทางนี้ เนี่ยนะคะ เลาะตรงนี้มาเรื่อยๆ จะเจอวัดสัน อยู่ขวามือ อ่า นี่คือวัดสัน ถ้าถึงวัดสันก็ใกล้ละ ซ้ายนี่ก็คือแยกซีเหมิน แล้วก็ผ่านร้านเสื้อผ้าอีกนิดหน่อย Tomorrow Hotel นี่เลย แล้วก็สามารถเข้าประตูนี้ได้เลยนะคะ ก็ติดต่อล็อบบี้ด้านในได้เลย ไปเข้าไปกัน นี่ก็จะเป็นในส่วนของล็อบบี้โรงแรมนะคะ เราก็จะสามารถมานั่งกินกาแฟได้ ซึ่งก็มาจากตู้โน้นซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อมีมาม่า มีเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ที่เราสามารถซื้อจากตู้ตรงนี้ได้อ่ามาดูห้องกันสักนิดนึงนะคะ นิดก็คือห้องนิดนะ น่ารักนะคะ สำหรับหนึ่งคนอยู่เนี่ยสบายมาก อ่า นี่เลย นี่ชวบนอนได้สบายๆ มีน้ำ แล้วก็มีทีวีตรงนี้ให้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ฮัลโหล โอ้ ห้องน้ำใหญ่ไปนะ <laughs> จริงๆแล้วห้องน้ำไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะคะ โอเค สำหรับหนึ่งคน เอาละ และนี่จะเป็นที่พักของเราสำหรับทริปนี้ สามคืนเลย เย้ และนี่คือมื้อแรกของการมาถึงไต้หวันจ้า อันนี้จะเป็นบะหมี่ เนื้อนะคะ ราคา สองร้อยหกสิบ เหรียญ กินก่อนนะ
ค่ะ แล้วก็ด้วยที่พักเนี่ยที่อยู่ที่ Ximending นะคะ ซึ่งก็เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นมากมายเลยนะคะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ มีทั้งร้านชาเนาะ แล้วก็มีร้านขนม ร้านขายรองเท้า ร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็สะดวกมากๆจริงๆ ถ้าใครอยากที่จะมาท่องเที่ยวคนเดียวเนี่ย แนะนำโซนนี้ละแวกนี้เยี่ยมไปเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปแรกคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ ก็น่าจะหมดแค่นี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหน รอติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ